เข้ามาแนะนำนะครับซึ่งอย่างที่เรียนไปนะครับว่าของเราเองเนี่ยเราก็มีทั้งกองเปิดแล้วก็กอง RMF นะครับแล้วก็ ในแต่ละคู่เนี่ยมันก็จะมีทั้งกองที่เห็นค่าเงินแล้วก็ไม่เห็นค่าเงินนะครับก็อันนี้ในระหว่างคู่ของท่านเนี่ยก็สามารถเข้าไปเรียกว่าสลับเปลี่ยนกองทุนได้เองเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไม่เสียค่าธรรมเนียม สับเปลี่ยนด้วยธรรมเนียมนิดนึงนะครับก็ในฝั่งของตัวค่าธรรมเนียมเองเนี่ย นะครับก็ถ้าเป็นในฝั่งของตัวกองเปิดนะครับก็จะมีในฝั่งของตัว Front End เนี่ย 0.5 นะครับถ้าเป็นกอง RMF เนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับก็คือ ไม่ต้องเสียค่า Front End นะครับอันนี้จะเป็นความได้เปรียบของการเข้าไปซื้อพวกกอง Tax Saving Fund นอกจากได้ลดภาษีแล้วเนี่ยเราก็ไม่เก็บค่าธรรมเนียมแรกเข้าด้วยนะครับแล้วก็ในขณะที่ฝั่งของ Management Fee เนี่ยก็คิดเท่ากันเลยก็คือประมาณ 0.8% ถ้ารวม total ทุกอย่างแล้วก็ประมาณ 1% ถ้วนต่อปีครับผม
ค่ะกองกรุงศรีนี่พี่ลีมองว่าเป็นบลจ.ที่ใจดีกับนักลงทุนนะ <laughs> ค่าธรรมเนียมไม่แพง เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะหากองที่เหมือนกันกับเจ้าอื่น
ครับผม
แล้วได้แต้มต่อในเรื่องของค่าธรรมเนียม แล้วก็ได้ความครบได้ อีกต่อหนึ่งคือได้ความครบเรื่อง hedge กับ